ธรรมปฏิบัติในรูปของปฏิจจสมุปบาท แห่งการละองค์สามตามลำดับ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายถ้าธรรมทั้งหลายสามประการเหล่านี้ไม่พึงมีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็ไม่ต้องรุ่งเรืองในโลก ธรรมทั้งหลายสามประการคืออะไรเล่า ธรรมทั้งหลายสามประการคือชาติด้วยชราด้วยมรณะด้วย ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายสามประการเหล่านี้แลถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็ไม่ต้องรุ่งเรืองในโลก ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุใดแลที่ธรรมทั้งหลายสามประการเหล่านี้มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้นตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วจึงต้องรุ่งเรืองอยู่ในโลก ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคือราคะโทสะโมหะ ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือชาติชรามรณะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคือสักกายทิฏฐิ คือความเห็นว่ากายของตน วิจิกิจฉาคือความลังเลในธรรมที่ไม่ควรลังเล ศีลพัตตปรามาสคือการลูบคลำศีลและวัดอย่างปราศจากเหตุผล ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือราคะโทสะโมหะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออโยนิโสมนสิการคือความทำในใจไม่แยบคาย กุมมัคคะเสวนาคือการพัวพันอยู่ในทิฏฐิอันชั่ว เจตโสลีนัตตาคือความมีจิตหดหู่ ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ดูก่อนภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคือมุฏฐสัจจะคือความมีสติอันลืมหลง อสัมปชัญญะคือความปราศจากสัมปชัญญะ เจตโสวิเขปะคือความส่ายแห่งจิต ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออโยนิโสมนสิการ กุมมัคคะเสวนาเจตโสลีนัตตา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออริยานังอทัสสนกัมมยตา คือความไม่อยากเห็นพระอริยเจ้า อริยธรรมังอโสตุกัมมยตา คือความไม่อยากฟังธรรมของอริยเจ้า อุปารัมภจิตตา คือความมีจิตเที่ยวเกาะเกี่ยว ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคือมุฏฐสัจจะอสัมปชัญญะ เจตโสวิเขปะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน อสังวระ คือความไม่สำรวม ทุศีลยะ คือความทุศีล ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออริยานังอทัสสนกัมมยตา อริยธรรมังอโสตุกัมมยตา อุปารัมภจิตตา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออัสสัทธิยะ คือความไม่มีศรัทธา อวทัญญุตา คือความไม่เป็นวทัญญู โกสัจฉะ คือความเกียจคร้าน ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออุทธัจจะ อสังวระ ทุศีลยะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออนาทริยะ คือความไม่เอื้อเฟื้อในบุคคลและธรรมอันควรเอื้อเฟื้อ โทวจัสสตา คือความเป็นคนว่ายาก ปาปมิตตา คือความมีมิตรชั่ว ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออสัตถิยะ อวทัญญุตา โกสัจฉะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่ละซึ่งธรรมสามคืออหิริกะ คือความไม่ละอายในสิ่งที่ควรละอาย อโนตตัปปะ คือความไม่กลัวในสิ่งที่ควรกลัว ปมาทะ คือความประมาท ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออนาทริยะ โทวจัสสตา ปาปมิตตา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลนี้เป็นผู้มีอหิริกะ มีอโนตตัปปะ มีปมาทะแล้ว เขาเมื่อเป็นผู้มีปมาทะอยู่แล้ว ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอนาทริยะ โทวจัสสตา ปาปมิตตา เขาเมื่อเป็นผู้มีปาปมิตตา ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอสัตถิยะ อวทัญญุตา โกสัจฉะ เขาเมื่อเป็นผู้มีโกสัจฉะ ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอุทธัจจะ อสังวระ ทุสสีลยะ เขาเมื่อเป็นผู้มีทุสสีลยะ ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอริยานัง อทัสสนกัมมยตา อริยธรรมังอโสตุกัมมยตา อุปารัมภจิตตา เขาเมื่อเป็นผู้มีอุปารัมภจิตตา ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งมุตถสัจจะ อสัมปชัญญะ เจตโสวิเขปะ เขาเมื่อเป็นผู้มีเจตโสวิเขปะ ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งอโยนิโสมนสิการ กุมมัคคะเสวนา เจตโสลีนัตตา เขาเมื่อเป็นผู้มีเจตโสลีนัตตา ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส เขาเมื่อเป็นผู้มีวิจิกิจฉา ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งราคะ โทสะ โมหะ เขาเมื่อไม่ละซึ่งราคะ โทสะ โมหะ ก็ไม่อาจเพื่อละซึ่งชาติ ชรา มรณะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสาม คือราคะ โทสะ โมหะ ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสาม คือชาติ ชรา มรณะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสาม คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสาม คือราคะ โทสะ โมหะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสาม คืออโยนิโสมนสิการ กุมมัคคะเสวนา เจตโสลีนัตตา ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสาม คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสาม คือมุตถสัจจะ อสัมปชัญญะ เจตโสวิเขปะ ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสาม คืออโยนิโสมนสิการ กุมมัคคะเสวนา เจตโสลีนัตตา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสาม คืออริยานังอทัสสนกัมมยตา อริยธรรมังอโสตุกัมมยตา อุปารัมภจิตตา ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสาม คือมุตถสัจจะ อสัมปชัญญะ เจตโสวิเขปะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสาม คืออุทธัจจะ อสังวระ ทุสสีลยะ ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสาม คืออริยานังอทัสสนกัมมยตา อริยธรรมังอโสตุกัมมยตา อุปารัมภจิตตา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคืออัสสัตถิยะ อวทัญญุตา โกสัชชะ ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออุทธัจจะ อสังวระ ทุสสีลยะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคืออนาทริยะ โทวจัสสตา ปาปมิตตา ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออัสสัตถิยะ อวทัญญุตา โกสัชชะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อละได้ซึ่งธรรมสามคืออหิริกะ อโนตตัปปะ ปมาทะ ก็อาจเพื่อละซึ่งธรรมสามคืออนาทริยะ โทวจัสสตา ปาปมิตตา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลนี้เป็นผู้มีหิริ มีโอตตัปปะ มีอัปปมาทะ คือความไม่ประมาทแล้ว เขาเมื่อเป็นผู้มีอัปปมาทะอยู่แล้ว ก็อาจเพื่อละซึ่งอนาทริยะ โทวจัสสตา ปาปมิตตา เขาเมื่อเป็นผู้มีกัลยาณมิตตะ คือมิตรที่ดีงาม ก็อาจเพื่อละซึ่งอสัตถิยะ อวทัญญุตา โกสัชชะ เขาเมื่อเป็นผู้มีอารัทธวิริยะ คือความเพียรอันปารภแล้ว ก็อาจเพื่อละซึ่งอุทธัจจะ อสังวระ ทุสสีลยะ เขาเมื่อเป็นผู้มีศีล ก็อาจเพื่อละซึ่งอริยานังอทัสสนกัมมยตา อริยธัมมัง อโสตุกัมมยตา อุปารัมภจิตตา เขาเมื่อเป็นผู้มีอนุปารัมภจิตตะ คือจิตไม่เที่ยวไปเกาะเกี่ยวแล้ว ก็อาจเพื่อละซึ่งมุตถสัจจะ อสัมปชัญญะ เจตโสวิเขปะ เขาเมื่อเป็นผู้มีอวิกขิตตจิตตะ คือจิตไม่ส่ายแล้ว ก็อาจเพื่อละซึ่งอโยนิโสมนสิการ กุมมัคคะเสวนา เจตโสลีนัตตา เขาเมื่อเป็นผู้มีอลีนะจิตตะ คือจิตไม่หดหู่แล้ว ก็อาจเพื่อละซึ่งสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส เขาเมื่อเป็นผู้ไม่มีวิจิกิจฉาแล้ว ก็อาจเพื่อละซึ่งราคะ โทสะ โมหะ เขาเมื่อเป็นผู้ละได้แล้วซึ่งราคะ โทสะ โมหะ ก็อาจเพื่อละซึ่งชาติ ชรา มรณะ ดังนี้แล